ได้เลยครับผมมาจากเขียนบทความอธิบายเกี่ยวกับ Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport ปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำให้เหมาะกับการรีวิวรถนครรัฐ รีวิว Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser ถือเป็นหนึ่งในตำนาน SUV ระดับโลกที่ได้รับความนิยมมายาวนานหลายสิบปี โดยเฉพาะในตลาดที่ต้องการรถแข็งแกร่ง ลุยได้ทุกสภาพถนนและยังคงความหรูหราสะดวกสบายในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้เปิดตัว Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport รุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีการขับขี่เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและการลุยเส้นทางออฟโรดสุดโหดดีไซน์ภาย Land Cruiser สามร้อย GR สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนและทรงพลัง ด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ออกแบบให้ดูดุดันเสริมด้วยโลโก้โตโยต้าแบบตัวอักษรใหญ่สื่อถึงความแข็งแกร่งพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าและหลังถูกปรับใหม่ให้เหมาะกับการลุยมากยิ่งขึ้นในรุ่น GR Sport จะมาพร้อมล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตและความแกร่งบันไดข้างและคิ้วล้อสีดำเน้นความดุดัน และยังมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ skid plate สำหรับการขับออฟโรดโดยเฉพาะ ดีไซน์พอภายในห้องโดยสารของ Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport ปี สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะหนังสไตล์สปอร์ตพร้อมสัญลักษณ์ GR ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมวัสดุหนังและตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ หน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางอีกทั้งยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สี่ โซนที่นั่งแถว สอง และ สาม ยังคงกว้างขวาง เหมาะกับการเดินทางทั้งครอบครัวรอรถและเครื่อง Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แอร์ เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ทวินเทอร์โบ สามจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์ดีเซล วี หก สามจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบ กำลังสูงสุด สามร้อยเก้า แรงม้าแรงบิดมหาศาล เจ็ดร้อย นิวตันเมตร สองรุ่นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดส่งกำลังนุ่มนวลและตอบสนองได้ทันใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่พัฒนาใหม่ทำให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพทคโนโลยีออฟโรดขั้นสูง GR Sport โดดเด่นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เค ดี เอส เอส อี เค ดี เอส เอส หรือระบบการสะเทือนควบคุมด้วยไฟฟ้า ที่ช่วยให้ล้อเกาะพื้นได้ดีขึ้นเมื่อเจอสภาพถนนขรุขระ พร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ เช่นหิมะทรายโคลนยังมีระบบ Crawl Control ที่ช่วยให้รถเคลื่อนตัวด้วยความเร็วต่ำอย่างสม่ำเสมอเมื่อขับบนทางชันหรือลื่นทำให้ผู้ขับไม่ต้องกังวลเรื่องการกดคันเร่งหรือเบรกบบบความปลอ Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบดับบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางความประทับใจและกลุ่มเป้าหมาย Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบความหรูหรา และผู้ที่รักการผจญภัยออฟโรดมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ถือเป็น SUV สุดหรูที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความแข็งแรงและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวสำหรับผู้ใช้ในประเทศไทย รุ่นนี้เหมาะกับนอที่ต้องการรถครอบครัวขนาดใหญ่ที่สามารถเดินทางได้ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร รวมถึงผู้ที่ชอบภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำที่แตกต่าง Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาใหม่ที่ยกระดับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการลุยออฟโรดสมกับการเป็นตำนาน SUV ระดับโลกใครที่มองหารถที่แข็งแกร่งหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าและน่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และอยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้ให้อ่านเหมือน รีวิวใน YouTube สคริปต์แนวคุยกับผู้ชม หรือแบบบทความนิตยสารรถยนต์ครับ ได้เลยครับผมมาจากเขียนบทความอธิบายเกี่ยวกับ Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport ปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำให้เหมาะกับการรีวิวรถนครัฐ รีวิว Toyota Land Cruiser สามร้อย GR Sport สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser ถือเป็นหนึ่งในตำนาน